ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ใช้ Unlock Tool ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ แนะนำนะครับในเรื่องของการ bypass นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone นะครับ8 Plus นะ iPhone 8 Plus ก็คือเครื่องนี้พี่ๆเขาส่งมาซ่อมนะครับอาการ IMEI หายนะ IMEI หายตัวนี้ผมซ่อมบอร์ดแล้วผมซ่อมไม่ผ่านก็เลยแนะนำเขาให้ bypass แบบใช้งานเฉพาะ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ในช่อง YouTube ผมเนี่ยเคยแนะนำในเรื่องของการ bypass Wi-Fi แบบเปลี่ยน IMEI นะครับเปลี่ยน Serial Number นะ ในเรื่องของการเข้าหน้าม่วงแล้วก็เปลี่ยน Serial Number ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแบบไม่เปลี่ยน Serial Number กันบ้างนั่นเองนะครับยังไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันผมฝากนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ใช้ Unlock Tool นะ หากนะครับกำลังจะหมดอายุหรือหมดอายุอยู่นะครับหรือใครที่อยากจะสมัครใหม่นะครับยังไงฝากนึกถึงผมด้วยนะครับเฟซสมยศบุญคงนะครับแต่ขอแจ้งก่อนนะว่าพี่ได้ทักมาแล้วนะพอเห็นราคาแล้วนะครับหรืออาจจะมีที่อื่นที่ถูกกว่านะผมขออนุญาต อยากจะให้ตอบกับผมมาว่าขอเป็นคำว่าขอบคุณครับก็พอนะ ไม่อยากให้พูดเลยครับบอกว่า ทำไมแพงจังที่นั่นที่นี่ถูกกว่านะยังไงก็ ขอนะครับแบบว่า ช่วยพิมพ์แจ้งกลับมาว่าขอบคุณครับก็พอนะไม่ต่อไม่สมัครไม่ว่ากันนะครับผมแต่ขออย่าบอกว่าแพงจังหรือว่าที่อื่นที่นี่ถูกกว่านะครับผมลองเป็นไว้พิจารณาดูหากพี่ๆที่ สมัครกับผมอยู่กับผมผมก็จะมี support ในส่วนตัวกลุ่ม Facebook แนะนำการใช้งานให้หรือพี่ๆที่ติดปัญหาก็ทักมาถามได้นั่นเองนะครับผม ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับเป็นมือใหม่ ไม่รู้จักคำว่ามือถือเลยไม่รู้จักคำว่าซอฟต์แวร์มือถือเลยจะอาศัย ซื้อโปรแกรมกับผมแล้วถามทุกอย่างถามทุกว่าจะต้องคลิกตัวไหนจะต้องทำยังไงบ้างโดยที่ไม่ศึกษาเลยแบบนั้นผมก็ไม่ได้รับนะครับแบบนั้นผมก็ไม่ได้รับนะก็ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับตัวนี้นะ iPhone 8 นะครับผม iPhone 8 นะครับมาดูที่หน้าจอกัน นะครับผมเสียบสายเข้าไปนะครับอย่าลืมนะ คอมพิวเตอร์เนี่ยก่อนที่จะทำงาน iPhone เนี่ยพี่ๆควรจะติดตั้งนะครับตัวโปรแกรม iTunes นะ iTunes ก็คือจะมีลักษณะไอคอนแบบเป็นโน้ตดนตรีตัวนี้นะครับ2 3 YouTunes นะครับ2โปรแกรมเนี่ยควรจะมีนะเพื่อที่เราจะติดตั้งโปรแกรมเราจะได้ดูมือถือเราจะได้ดูในเรื่องของ driver ด้วยนะครับสำคัญนะครับ driver ของตัวiPhone เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาอะไรให้มากมายนะครับขอแค่ว่า เราติดตั้ง2โปรแกรมเนี้ย driver มันจะตามมานั่นเองนะครับมาดูรายละเอียดก่อนตัวนี้เป็น iPhone 8 Plus นะครับ64 จิกสีทองเนาะแล้วก็ iOS ที่ผมทำในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นล่าสุดหน้าตอนนี้ก็คือ 16.3.1 นะครับ 16.3.1 นะมีจุด 1 ต่อท้ายแล้วนะครับอย่างที่เราเห็นกันก็คือตัวนี้ IMEI หายเห็นไหมครับ IMEI หายเป็นเลข serial number ตัวนี้นะครับ ผมขยับมาข้างล่างตัวนี้นะ อย่างที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ bypass นะครับ bypass แบบเปลี่ยน serial number นะตาม ที่ตรงโปรแกรมเขาต้องการนะตรงที่เซิร์ฟเวอร์เขาต้องการนะครับก็คือเป็น serial number นี้นะแต่ว่าในมือผมเป็น serial number นี้นะให้ดูก่อน ขึ้นต้นด้วยตัว F แต่ว่า ถ้าเป็นแบบเก่าจะเป็นแบบเปลี่ยน serial number นะครับเพราะว่าหากว่าเป็นการ bypass แบบเปลี่ยน serial number นะครับข้อเสียนะก็คือว่า เวลาเรา bypass ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ตอนที่เราใส่ Apple ID ที่เราสมัครใหม่เข้าไปนะมันจะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ย รองรับนะครับการใช้งานบัญชีแบบฟรีเนี่ยเต็มหรือว่าครบ5จำนวน5บัญชีแล้วนั่นเองนะครับมันจะบอกให้เราเนี่ยสมัครบัญชีแบบผูกบัตรเครดิตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับในกรณีที่เราเปลี่ยน serial number นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวโปรแกรมตัวนี้ แค่ช่างเฉพาะช่างในไทยก็ใช้งานหลายร้อยหลายพันคนนะครับ กับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆอีกก็ใช้งานเยอะเหมือนกันทำให้ serial number ที่ทางตัวเซิร์ฟเวอร์เขากำหนดมาเนี่ยครับมีการใช้งานกันเยอะทำให้ จำนวนอย่างที่บอกว่าพอเป็น serial number เดียวกันหมดปุ๊บนะครับมันก็จะทำให้ในเรื่องของบัญชี iCloud ที่จะเป็นจะต้องใส่ไปเนี่ยจะเป็นแบบต้องสมัครแบบผูกบัตรเครดิตนั่นเองนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรนะแต่เพียงแต่ว่า บางทีเราจะต้องการที่จะทำให้ลูกให้หลานใช้แล้วบางทีไปกดโหลดนั่นโหลดนี่แล้วเงินในบัตรเราถูกดูดไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เลยจะเป็นวิธีใหม่ที่ทางตัวโปรแกรมเขาอัปเดตมาก็คือเป็นแบบไม่เปลี่ยน serial number นะครับ พูดก่อนนะแบบไม่เปลี่ยน serial number นะครับเบื้องต้นเลยเราก็เปิดเครื่องธรรมดานี่นะครับไม่ต้อง jailbreak ไม่ต้องอะไรนะยังไม่ต้อง run ramdisk อะไรเลยเปิดเครื่องในหน้าปกติแบบนี้นะ หน้าปุ่ม home แบบนี้หน้านี้นะครับ หน้าสวัสดีนี่แหละครับ เราก็มากดนะครับ <coughs> get นะครับ get activate แบบวงเล็บ no change serial เห็นไหม no change serial เห็นไหม change SN เนี่ยครับผมเรากดไปเลยตรงนี้ผมแจ้งก่อนนะว่าเมื่อกี้ผมกดอัดคลิปแล้วทีนึงแล้วนะแล้วก็ เสียงมันหายก็เลยจำเป็นจะต้องอัดใหม่ผม restore แล้วอัดใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่ผมจะบอกก็คืออยู่ตรงนี้บรรทัดนี้ครับบรรทัดนี้เห็นไหม เขาจะบอกว่า get activating with server วงเล็บ no change serial โอเคนะครับตัวนี้ก็คือว่าจะเป็นการนะครับส่งคำสั่งนะ ว่าเอาหมายเลข serial number ของตัวเครื่องตัวนี้ที่เป็นขึ้นต้นด้วยตัว F ตัวนี้นะไม่ได้เป็น serial number ที่ตรงกับตัวเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยเพื่อที่ไปทำการลงทะเบียนบนเซิร์ฟเวอร์ของเขาเพราะฉะนั้นมันจะมีบางเวลานะครับที่ กด activate แล้วไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องรอก่อนนะ ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้นะ เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหา เราจำเป็นจะต้องรอก่อน อาจจะทิ้งเวลาสัก 5 นาที 10 นาที ถือยังไม่ได้ก็จะเป็นชั่วโมงหรือว่าเป็นวันนะครับ ตรงนั้นคือถ้าเรา กดทำการลงทะเบียนนะครับ get activation serial เนี่ยมันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นจะต้องรอก่อนนะครับ ไปข้ามไปขั้นตอนอื่นเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่ได้ วันพรุ่งนี้ก็มาลองทำอีกนั่นเองนะครับ จนกว่าว่าเรากด get activate จะขึ้นคำว่าโอเคนะอย่างที่ผมทำคลิปก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะขึ้นว่าโอเคไหม เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมทำ ผมพยายามที่จะอัดคลิป 2 รอบแล้วนะ ก่อนหน้านั้นก็ทำทีหนึ่งแล้วมันไม่ผ่านเนาะ มันก็ get activate server fail เงี้ยครับ มันก็จะบอกตรงนี้นะ ต่อไปพอเราโอเคแล้วมันก็บอกว่า now boot device ramdisk เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะเริ่มไปทำการ boot pwn แล้วก็ run ramdisk แล้วก็มาทำการกด bypass hello เห็นไหมเขาบอกนะ เราก็ลุยเลยนะครับ ลุยเลยนะครับ กดนี้เลยนะ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟล์นะครับ ตอนนี้ผมใช้คำสั่งเข้าหน้าสายหรือหน้า recovery ก่อนนะ ตัวไฟล์ที่เราจะเอามาใส่ในช่อง run ramdisk ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการกดที่คำว่าช่องดาวน์โหลดตัวนี้นะ เพื่อที่จะอัปเดตไฟล์ เป็นเวอร์ชั่นใหม่อยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการบังคับในเรื่องของ iOS นะ อย่างเครื่องนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือเป็น iOS 16.3.1 บางทีจุด1.2 ข้างหลังล่าสุดก็มีใจความสำคัญนะครับ ก็มีใจความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราเข้ามาปุ๊บเราก็มาดูว่า ตอนนี้เราทำอะไรล่ะ iPhone 8 นะครับ iPhone 8 เห็นไหมมี iPhone 8 8 Plus iPhone X เนี่ย iOS 15 เห็นไหม มีอันนี้ i6s เนาะตัวนี้เป็น i นี่ไหม i8 8 Plus iPhone X iOS นะครับ iOS 16.x to 16.3 บวก เห็นไหมอันนี้คือจะอาจจะเข้าข่ายนะครับ ตัวนี้เราสามารถดูวันที่ข้างหลังด้วยก็ได้นะครับ ถ้ามาใหม่ล่าสุดวันที่ก็จะเป็นวันที่ล่าสุดหรือว่าเป็นปีนี้นั่นเองนะ เป็นปีนี้เพราะว่าเพิ่งมาเป็นเดือนมีนาเนาะปีใหม่นี่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เขาจะอัปเดตขึ้นมานะ จากนั้นสำคัญว่าตัวเครื่องของเราเนี่ย iOS อะไรนะครับ ไฟล์ก็สำคัญ ฉะนั้นหากเครื่องที่ติดหน้ารหัสมาหรือติดหน้าไม่ให้ใช้เนี่ย ไฟล์พวกนี้ก็สำคัญนะ ลองทั้ง iOS 14 หรือ iOS 15 ที่ก่อนหน้านั้นผมทำเกี่ยวกับหน้าไม่ให้ใช้ iPhone นะพี่ๆที่ทำ แล้วทำไม่ได้ก็ส่งมาให้ผมแก้ไขนะ ผมก็เลยลองเอา iOS 14 ก็ผ่านนั่นเองนะครับ ก็ ให้พี่ๆนะครับลองดูนะ ลองโหลดไฟล์พวกนี้มาดู เขามีให้เนี่ยแสดงว่ามันมีความสำคัญแน่นอน บางทีเนี่ยเราเอา iOS ล่าสุดเลยเนี่ยมันไม่ได้ เราก็ลอง iOS 15 iOS 14 ดู เพราะว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ย ไม่ได้ผ่านการใช้งานหรือเอาง่ายผมพูดตามตรงก็คือเก็บได้ปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่อ Wi-Fi ไม่ได้ทำอะไรเก็บไว้นานเพื่อที่รอเจ้าของเครื่องมาเอาเนี่ยผ่านไปเป็นปีอย่างเงี้ย ทำให้ iOS มันเก่านั่นเองครับเราก็ลองเปลี่ยนไฟล์ดูนั่นเองนะ เรามาลองดูตัวนี้อย่างที่บอกว่าเริ่มจากเข้าหน้าสายต่อไปเป็นหน้า DFU นะเดี๋ยวลองดู step ก่อนนะบางเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมเจอตั้งแต่ iPhone 7 Plus จนถึง iPhone X เนี่ย ปกติเราจะกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียงค้างไว้ แล้วหน้าจอตัดเราถึงจะเริ่มนับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยปุ่ม power แต่ตรงเนี้ยหน้าจอดับแต่ที่หน้าโปรแกรม 3U2 นะไม่ตัดเราจะปลดปล่อยปุ่ม power 1 ทีแล้วก็กด ปล่อยแล้วรีบกดเลยนะครับแล้วนับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย เห็นไหม step จะเป็นแบบนี้บางทีเนี่ย พี่ๆก็ไปยึดจากคำที่บอกว่าจะต้องกดแล้วก็ปล่อย อย่างเงี้ยครับแล้วเราไม่ดูตัว 3U2 ร่วมด้วยเนี่ยเราไม่ได้เปิด 3U2 ร่วมด้วยทำให้ เราเข้า DFU ไม่สำเร็จครับตัวเครื่องนั้นเปิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างที่ step ที่ผมบอกว่า กด power กับปุ่มลดเสียงปุ๊บหน้าจอดับแต่ 3U2 ไม่เด้งให้ปล่อยปุ่ม power นะครับ ปล่อยกด ปล่อยแล้วก็รีบกดเลยนะไม่ใช่ปล่อยแล้วนับ 1 2 3 4 5 มากดไม่ใช่นะปล่อยแล้วรีบกดเลย แล้วก็จากนั้นก็นับ 1 2 3 4 5 ปล่อยปุ่ม power เลยแต่ปุ่มลดเสียงอย่างเดียวจะทำให้เข้าหน้า DFU ได้นะ จากนั้นเราก็มารัน PWN ก่อนนะครับอันดับแรกต้องรัน PWN ก่อนนะกดไปเลย getter ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ ที่สำคัญในเรื่องของตัวนี้นะมีการอัปเดตให้สามารถรัน PWN ผ่าน การที่เราไม่ต้องเปิด Test Mode ได้นะครับการที่เราไม่ต้องเปิด Test Mode นะอย่างผมก็ไม่ได้เปิด Test Mode นะเห็นไหมผมให้ดูก่อน นะครับ ตัวผมเองไม่ได้เปิด Test Mode นะครับที่ตรงนี้นะแต่ว่าที่สำคัญคือผมทำการปิด Device Signature นะ ถ้าใครใช้ Windows 10 หรือว่า 11 นะครับสามารถกดที่คำว่า config นะแล้วก็กดไปที่คำว่า Device Signature ตัวนี้มันจะบอกว่า เราปิดผ่านหรือไม่ผ่านนะบางทีเนี่ย มันจะแจ้งนะครับที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะมุมซ้ายล่างตรงนี้ว่าเราปิด Device Signature เนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแล้วก็บางทีถ้าลง Windows แบบ UEFI นะมันจะไม่ผ่านนะครับมันจะไม่ผ่านเพราะฉะนั้นก็จะมีคลิปที่ผมลงในช่อง YouTube ของผมเองนะเป็นคลิปที่ชื่อว่าปลดล็อกการลง Driver Windows 10 นะ ปลดล็อกการลง Driver Windows 10 พี่ๆก็ลองไปทำตามคลิปนั้นก่อนแล้วกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับกลับมาทำการ run PWN อีกรอบหนึ่งนะก็ลองดูนะครับนะตอนนี้ผม run PWN ผ่านแล้วนะสำคัญนะครับสังเกตว่า ตัวมือถือนั้นจะต้องไม่ติดขึ้นมาและยังอยู่ในหน้า DFU นะครับหากพี่ๆข้างในที่เครื่องนั้นติดขึ้นมาก็ทำการ เช็คนะครับ ก้นชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ ปุ่ม Home นะ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดลดเสียงเพิ่มเสียงนะ เช็คให้เรียบร้อยนะ เพราะแน่นอนว่าเครื่องมาหน้าสวัสดีนะครับ เราก็สามารถที่จะ อัพเป็น iOS ล่าสุดหรือว่า Restore ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมันว่า iOS ในตัวเครื่องนั้นจะเป็นยังไงหรือ Restore แล้วจะติด iCloud หรือเปล่ามันติดแน่นอนนะครับ มันติดแน่นอนหรือว่าเครื่องที่ไม่มี IMEI แบบเครื่องที่ผมทำตัวนี้ มันก็ activate ไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับ Restore ได้เลยนะครับ ต่อมา เรารัน PWN เสร็จนะครับ เราก็มา boot RAM disk เนาะ ตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็น iPhone 8 8 Plus iPhone X iOS 16 ที่เป็นจุด3บวกเลยนะครับ กด boot RAM disk ครับ อย่างที่ผมบอกเรื่องไฟล์นะครับ กดที่ปุ่มคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้ได้นะ มันก็จะเข้ามาที่ลิงก์ตัวนี้เราสามารถดูไฟล์พวกนี้ได้เลยนะ สำคัญนะครับตัวนี้หลังจากที่ boot RAM disk ตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าคอมพิวเตอร์ก็มีส่วนสำคัญนะ บางทีพี่ๆทำเองเนี่ยดูว่ามันใช้เวลา 3 นาที 5 นาทีก็ยังไม่เสร็จ มาดูคลิปผมทำเนี่ยประมาณ 1 นาที 2 นาทีมันเสร็จแล้วเนี่ย มันอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของพี่ๆด้วยนะว่า เป็นคอมพิวเตอร์ผมขอบอกว่าสเปคไหนนะ คือแรมเท่าไหร่ CPU อะไรนะ ผมแนะนำว่าเป็น Core i3 หรือ Core i5 ขึ้นไปจะดีนะ อย่างผมใช้เป็น Core i5 Gen 12 แรม 32 มันก็จะเร็วนั่นเองนะครับ ที่ท่านใดที่ ยังไม่มีคอมพิวเตอร์อยากจะประกอบก็ทัก inbox หาผมได้นะ ผมจัดสเปคแล้วก็ประกอบให้ได้โดยบวกค่าแรงนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการ boot RAM disk เสร็จเรียบร้อย อย่างที่ผมบอกว่า พอ boot RAM disk เสร็จนะ มันจะมีนะครับ boot RAM disk บางตัวนะ ที่เป็นของ Getter ตัวนี้นะ ที่มันจะมีตัวหนังสือวิ่งนะ dot หน้านี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนั้นคือเป็นปกติ แต่ว่าโดยปกติคือมันจะไม่ติดขึ้นมาเป็นหน้าสวัสดี หรือติดขึ้นมาที่หน้าไม่ให้ใช้ iPhone นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเรา boot RAM disk ผ่านปุ๊บ ดูที่ 3 YouTube มันจะขึ้นคำว่า connecting timeout นะครับ ก็คือว่าสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเรามากด bypass เลย การกด bypass ก็จะมี 2 ปุ่มนะ bypass hello ฝั่งซ้ายนะ กับ bypass hello บวก disable update บวก erase เห็นไหม ก็คือตัวเนี้ยผมกดฝั่งนี้นะ ผมกดฝั่งนี้เดี๋ยวผมบอกให้นะ เราก็มากดที่คำว่า no change serial นะครับ ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยน serial เนาะ เหตุผลที่จะต้องกดฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า มันจะปิดในเรื่องของการอัปเดต แล้วก็การรีเซ็ตล้างเครื่องให้เรานะ เพราะฉะนั้นสำคัญก็แนะนำให้พี่ๆกดปุ่มนี้นะ จะดีกว่านะ เพราะ bypass เสร็จแล้วก็ปิดเรื่องของการอัปเดต แล้วก็ปิดในเรื่องของการรีเซ็ตล้างเครื่อง เพราะฉะนั้นเครื่องมันก็จะไม่อัปเดตเพื่อป้องกันกับลูกค้านะ เพราะฉะนั้นทำเสร็จแล้วมันจะเด้งมาหน้าสาย เป็นเรื่องปกติเราก็กดที่ 3 YouTube ครับ กด exit ออกไปเนาะ คลิปนี้ผมหวังว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะพี่ๆจะทำตามได้นะ สิ่งที่เหลือก็คืออยู่ที่สาย COM port และ ตัวเครื่องของความสมบูรณ์ของตัวเครื่องก็คือพวกปุ่ม ปิดเปิดปุ่มบวกลบปุ่ม home แบตเตอรี่แพก้นชาร์จเพราะฉะนั้นสำคัญนะ ผมเองก็จะมีในเรื่องของ body นะ ที่แกะจากเครื่องที่เปิดติดติดไอคาวที่เครื่องที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เก็บไว้นะครับ เวลามีปัญหา ผมก็จะถอดตัว บอร์ดจากเครื่องนี้ไปใส่ body อีกชุดหนึ่งเพื่อทำการ test นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็บายพาสเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมนะครับเขาบอกว่าให้เรากด เชื่อถือก็จบนะครับเห็นไหม อันนี้บอกว่าเป็น iOS 16.3.1 นะ iPhone 8 Plus ไม่มี IMEI เห็นไหม ฉะนั้นที่เครื่องที่เป็นIMEI หายนะครับ ก็สามารถมาบายพาสใช้งานเฉพาะ Wi-Fi นะ ฟังให้เข้าใจก่อนนะคำว่าใช้งานเฉพาะ Wi-Fi ก็คือ ใส่ซิมได้แต่มันไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ เล่นเน็ตจากซิมไม่ได้ เพราะบางทีก็ถามว่า บายพาสเฉพาะ Wi-Fi เนี่ยใส่ซิมได้ไหมนะครับใส่ซิมได้ไหมเล่นเน็ตจากซิมได้ไหมผมก็ เข้าใจนะครับคำว่าบายพาสเฉพาะ Wi-Fi ก็คือใช้งาน Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะ ใส่ซิมไม่มีผลนะอันนี้เห็นไหม นะครับ ผมใส่084ปั๊บนะผมก็จะเชื่อม Wi-Fi ฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับเครื่องที่เป็น iPhone 6s นะครับ 6s จนถึง iPhone X นะ รุ่นที่ทำได้ก็คือ iPhone 6s จนถึง iPhone X XR XS XS Max 12 13 ขึ้นไปทำไม่ได้ไม่ต้องถามนะมันทำไม่ได้นะครับ มันทำได้ถึงแค่ iPhone X นะครับผมนะ วันนี้ผมเชื่อมWi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันในเรื่องของการอัปเดตเนาะตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ ให้ทำการปิดหน้าเพจตัวนี้เห็นไหม Available check เห็นไหม ปึ๊บผมก็จะบอกว่าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ปิดอัปเดตไว้ละโอเค ตัวโปรแกรมนั้นปิดอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการ reset phone นะครับ reset all พวกนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สบายใจได้นะ ลูกค้าใช้งานได้อย่างสบายใจ สามารถโหลดแอปต่างๆจาก App Store ได้ แล้วก็อีกหนึ่งนัยยะที่ ผมแนะนำนะครับ แนะนำเกี่ยวกับเครื่องที่เป็นการบายพาสนะ หรือไม่ใช่เครื่องที่ เป็นการปลด iCloud Off พวกนี้นะครับ ยังไงมันก็สถานะเหมือนเครื่อง Android ที่ถูก root นะครับ เขาเครื่องที่ถูก root หรือบายพาสแบบนี้นะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ผมพูดได้เลยว่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับคนที่มีเงินในบัญชีเกิน 500,000 หรือว่า 10 ล้านนะ ไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินขนาดนั้นผมแนะนำให้ซื้อเครื่องปกติใช้นะ คือเครื่องที่แบบไม่ผ่านการบายพาสไม่ผ่านการ jailbreak พวกนี้มานะครับ เพราะเครื่องพวกนั้นระบบรักษาความปลอดภัยจะดี เพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามว่าใช้งานแอปธนาคารได้ไหม ใช้ Facebook Line อะไรได้ไหม มันใช้ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเราว่าเงินเรามีเยอะไหม เยอะพอที่จะให้มิจฉาชีพมันดูดไหม เพราะฉะนั้นเน้นย้ำไว้เป็นกรณีสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เครื่องที่ผ่านการบายพาสหรือ jailbreak พวกนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยครับเป็นศูนย์ <coughs> ไม่เหมาะกับคนที่มีเงินในบัญชี 500,000 หรือล้านนะครับ หรือคนที่กลัวเงินจะหาย ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องมาบายพาสนะ แนะนำให้ไปซื้อเครื่องที่เป็นเครื่องปกติเนี่ย เครื่องจากศูนย์นะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่อง refurbish ราคาถูกๆด้วยนะ แนะนำให้ไปซื้อจากศูนย์ Apple นะครับ เครื่องที่ 4-5 หมื่นนะครับ หรือ iPhone 11 12 ที่เขาลดราคากันที่เป็นเครื่องจากศูนย์นะ เอาศูนย์ Apple iCare นะ ไม่ใช่แบบศูนย์ที่เป็นร้านแบบผมที่ขายข้างนอก เพราะมันมีเครื่องที่ผมจะบอกว่าเป็นเครื่อง refurbish ก็คือเครื่องแก้ไข นะครับ ที่เราเอาไป สมมติว่าผมซื้อเครื่องมือหนึ่งจากศูนย์แล้วเครื่องผมมีปัญหา ผมก็จะเอาเครื่องนี้ไปเคลม Apple เขาก็จะให้เครื่องใหม่มากับผม แต่เครื่องเคลมเครื่องนี้ เขาก็จะเอาไปทำลายทิ้งนะ โดยปกติเขาจะเอาไปทำลายทิ้ง แต่ก็จะมี คนในระดับของเขานะครับ ที่ทางจีนนะเขาจะเอาไปซ่อมแล้วกลับมาใช้กลับมาวางขายในราคาที่ถูกลง โดยขายเป็นเครื่องมือหนึ่ง ฉะนั้นเครื่องพวกนี้จะเรียกว่าเครื่อง refurbish นะ เพราะฉะนั้น ก็สำคัญด้วยนะครับ ว่าเครื่องพวกนี้ก็แน่นอนเครื่องผ่านการซ่อมมาแล้ว พี่ๆคิดว่าพี่ๆจะถูกใจกับมันหรือเปล่า หรือไว้ใจกับมันหรือเปล่า อันนี้คือแล้วแต่พี่ๆตัดสินใจเองนะ เพราะฉะนั้นผมได้นำได้แค่นี้นะครับ ยังไงสุดท้ายท้ายคลิปนะสำหรับพี่ๆที่ใช้โปรแกรม Unlock Tool อยู่กำลังจะหมดอายุ นะครับ หรือ ต้องการที่จะสมัครใหม่ที่บอกไปต้นคลิปนะ ยังไงทัก inbox เข้ามา ผมแจ้งราคาไปนะ ก็ตัดสินใจว่าจะอุดหนุนผมหรือเปล่า ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปตัวนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ ทุกอย่างผมก็ได้พูดไปในคลิปนี้แล้วนะ ในเรื่องของการบายพาส ใช้งานเฉพาะ Wi-Fi นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ iPhone 8 Plus ผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ